ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จําเป็นต้องจัดก็ได้งานศพเนี่ยจ <to> <classy. S 1> ัด enfin, ก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จําเป็นตายแ้ะยัดเข้าเตาเลยก็ได้ได้หมดเพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วเออมันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเองแต่คนตายเกี่ยวข้องอะไรงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรเพราะฉะนั้นจัดจัดก็ได้แล้วแต่จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไงดําหลีแท้ดําหลีแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วยตั้งไว้เพื่อไว้อะไรเฉยให้ญาติโกธิการไว้อะไรกันแล้วท่านเทพแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลยแต่พวกอ่าพวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอกจะได้บอกพวกญาติโกธิการเนี่ยมามาเผาศพกัน อ่ะหลวงตาก็เลยยอมว่าให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผาอย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลากุศลาคือกุศลกุศลาธรรมมาเนี่ยมันคือการอาศัยธรรมมาให้เกิดกุศลกุศลาธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรมอ่ะกุศลาธรรมมาก็คืออากุศลทั้งหลายที่เป็นธรรมธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะกุศลาคือกุศลอ่ะกุศลาคืออากุศล ให้เขาสวดการกุศลารรมากุศลารรมาก็เพื่อพูดล่วงเรื่องว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกุศลอะไรเป็นเหตุให้เกิดอกุศลแล้วจะดับเหตุของอกุศลได้อย่างไรจะเจริญกุศลได้อย่างไรนี่คือเรื่องของการกวดสวด,สวด,สวด,สวดกุศลาออาดันั้นหลวงตาม,มหาวุฒิบอกว่าไม่ต้องมาสวดกุศลาอะไรให้เราเราทำของเราเต็มหัวใจยอยู่แล้วไม่ต้องเสียเวลามาสวดเพราะมันไม่ได้เลยแล้วมันได้ไปแล้ว มันนั่งสวดตอนตอนตายมันเกิดประโยชน์แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่มีแล้วกุศลาช่วยอะไรไม่ได้แล้วมันตายไปแล้วสวงหาการเกิดอย่างเดียวแล้วดับเหตุปัจจัยไปหมดแล้วเราอัตภาพอย่างเดียวตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนที่ทํามาแล้วอาจารย์ทํำยังไงเมื่อถึงเวลาก็ยัดเข้าเตาไปเลยจบไม่ต้องเสียตังเก็บตังไว้ให้คนข้างหลังได้ใช้เถอะอย่า,อามาเสียกับเสียเวลาเวลาการค่าเท่านูน่นเจ้านี่เจ้านั่นเสียอย่างเดียวคือเสียค่าเผาอาจารย์เตรียมของตัวเองไว้หมด ถ้าตายก่อนไปบวชเรีมยมไม่หมดแล้วท,ทาดดทุกอย่างไม่หมดจดทุกอย่างไม่หมดต้องทําอะไรบ้างเงินตรงไหนเอาไปทําอะไรอยัดเข้าเตาเลยไม่ต้องมานั่งจัดยัดไม่ต้องไปซื้อลงศพด้วยเอาทั้งตัวอย่างละยัดเข้าไปเสียดายหรือจะซื้อลงจริงๆไปซื้อบรลพันธ์สองพันนะ่ะอีลงที่ไม่ต้องมีลงมีลายอะไรไหมอัดธรรมดานะ่ะต่อเข้าไปยัดเข้าเตาไปจบไม่ต้องมีใครมายืนไว้อะไรหน้าตรงหน้าเตามายืนไว้อะไรต่อหน้างานศพไม่ต้องเสียเวลา ตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่เห็นมีใครโผล่หัวมาแต่พอกูลากูตายนี่สรรหาจะมากันจังมาทําหาอะไรกันไม่ต้องมามากูก็คุยกับมึงไม่ได้เออถ้าจะมาให้มาตอนกูมีชีวิตอยู่นี่กูยังพูดตักเตือนสั่งสอนดูดาว่ากล่าวกันได้ตามความเป็นจริงตามธรรมยังให้ทร,รมาเป็นทานได้กูตายไปแล้วจะให้อะไรเป็นทานได้ให้ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะยัดเข้าเตา ไม่ต้องไปเสียดายค่างานไม่ต้องไปจัดค่างานส่งงานส่งงานแสบอะไรเสียดายเสียดายตามไม่ต้องไปถวายซองพงซองพ้าอะไรไม่ต้องเอาใครมาบางสกุลหาเหวอะไรเสียเวลาก็ดูกระกจายค่าสับปะเลยให้เขาเก็บเก็บโยนลงน้ำไปด้วยไม่ต้องมาเก็บไปด้วยเสียเวลาเก็บทําไมเปลืองพื้นที่เออไม่ต้องเราลึกถึงอะไรกันละไม่มีประโยชน์ในการราึกถึงระลึกถึงพระพุทธเจ้านู่นระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านู่นไม่ต้องมารึกถึงตัวบุคคลรื้ถึงตัวบุคคลมีประโยชน์อะไร โยนข้าเตาเผาไปเลยอแม้ถ้ามันเผากางแจ้งอย่างนี้ได้ในกรุงเทพไม่ผิดแล้วจะเผาที่ที่ในบ้านเนี่ยถางมาเลยต้นไม้เดี๋ยวเผาแม่งกลางที่บ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก่อกองฟอนก็ได้แต่มันผิดกฎหมายในกรุงเทพมันเผาไม่ได้อตำรวจจับพอดีแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กับไปหมดแต่มันไม่ได้มันอันตรามันไม่ปลอดมันไม่ปลอดภัยมันไปการการจัดสดที่ไม่ถูกต้อง ยัดเข้าเตาไปเลยเสียเงินแค่นั้นพอไม่เกินไม่กี่พันหรอกก็เผาได้แล้วทาไม่ต้องไปเช่าลงเช่าเรือไปปล่อยตามทะลงทะเลท้องมังกรมังกรหัวมังกรหางมังกรหำมังกรอะไรตามห่วงจุ้ยตามความเชื่ออะไรไม่ต้องนะนะไม่อยากไปอยู่ในตรงท้องมังกรหำมังกรอะไรท้องมังกรกับหำมังกรใกล้ๆกันนะกูไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นนะไปอยู่ทําหาอะไรไม่ต้องไปเช่าเรือออกทะลงทะเลเลยเสียเวลานี่โยนหลังบ่อนี่โยนลงน้ําไปเลย ไอ้ปลามันแดกไปนั่นเสียเวลาอืคิดอะไรไม่ออกฝังข้างบ้านนี่ก็ได้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้ใต้ต้นมะม่วงก็ได้ผ่าฝังไปเลยจะไปต้องไปเช่าที่ใส่กระดงกระดูะอะไรไม่ต้องอนะ่ะมีประโยชน์หาอะไรตายไปแล้วจะไปรู้เรื่องหาอะไรน่นนะฝังร่วมกับหมาก็ได้หมาพี่กี่ตัวเนี่ยฝังอยู่ในบ้านเนี่ยฝังรวมกันก็ได้ขุดที่เดิมก็ได้ฝังร่วมกับม้านอะละ มันก็สัตว์เหมือนกันน่เราก็สัตว์มันก็สัตว์มันสัตว์ด้วยกันทั้งคู่นะถึงตายแล้วไปของทิ้งเหมือนกัน linking, ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใครหมาตายคนตายก็ตายเหมือนกันนี่แหละตายไปของทิ้งเหมือนกันมันจะวิ berry, tomorrow, เศษวิโสอะไรกว่าใครจะคนตายจะหมาตายก็ตายเหมือนกันตายคือกันเออของทิ้งเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ทั้งคู่เป็นซาาศพเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ อารสั่งเสียหมดแล้วอย่าใครอย่าใครมาฝืนนะอออย่ามาฝืนทีเดียวเชียวจะเขียนขู่ไว้กูจะมาหักคอของทุกคนเลยนะใครจะพ่อจะแม่จะตามนะเดี๋ยวจะเขียนขู่ไว้เลยนะอ่าจะตามมาหักคอจะตามมาคอยหลออคอยหลอนี่เขียนการลึกไว้เลยนะเ<ส>ขียนพ่วงท้ายไว้เลยแนบหมายเหตุนี่นี่ปลารอเนี่ยมีปลาปลาลาลิงจุดด้วยหมายเหตุว่ากูจะขู่ไม่ให้หมดนะใครจะมาทาผิดจากนี้ไม่ได้นะ จะตามจองล้างจองผ่ามันจองล้างจองผาอ่าอะไรจะเขียนขูไข่ไว้ไงเขียนขู่ไว้ก่อนเก็บเงินไม่กินข้าวเธอเก็บเงินกันไม่อยู่ตามยามแก่ยามทุกยามป่วยยามเก็บยามไข้เธอจะเอาเงินไปเสียเวลากับงานศพเลยไปเสียเวลากันทำไมงานศพเปลืองเงินเปลืองทองสิ้นเนื้อประดาตัวกันบางคนเนี่ยจัดงานศพจนล้มจมก็มี เอาให้พอประมาณใครจะจัดก็จัดไว้ไนดะ้ไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์พูดถึงตัวอาจารย์เองแต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยจะโยนเข้าป่าช้าก็โยนไปเถอะจะฝังในบ้านก็เด้จะฝังได้นะมันไม่ได้ไนงะแม่ถ้าฝังได้ฝังไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบ,บาทจ้างคนมาขุดเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ยขุดเลยขุดเราไปกี่ช้าเมืออิสลามก็ขุดอะขุดเราไปในที่ตัวเองเนี่ยฝังแม่งลงไปแต่ความจริงมันทําไม่ได้ไนงะ มถ้าเตาถ่านที่บ้านมันเผาศพอาจารย์ได้จะจะ,จะ,จ,ะจะให้เขาเผาอ่ะมันเผาไม่ได้ไงก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์มีวัดที่เผาแบบไม่มีการทาพิธีเยอะแยะทุกวานเท่าก็เผาให้ได้หมดไม่ต้องทาพิธีอะไรก็ได้เราแค่แจ้งเขาเออเออบริจาร่างกายก็ได้อ,อ่าอาจารย์ก็ยังไม่ได้บริจาร่างกายที่ที่ถ้าบริจาร่างกายเมื่อไหร่ก็ต้องเขียนพิธยกรรมใหม่ไม่ต้องมาเผาที่นี่ให้เขาจัดการไปเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยจบ ยังไม่ได้เขียนล่ายังไม่ได้เขียนเนีย่ยยังยังไม่ได้ทําเรื่องบริจาร่างกายเนี่ยเออบริจา่างกายก็ได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาทําพิธีศพอะไรทั้งสิ้นเผาไปเลยเนีย่ยเผารวมกันนี่แหละเผากองกันนแหละดีแล้วพ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเก็บเงินไว้ใช้ชีวิตยังอยู่อีกนานไม่รู้จะตายตอนไหนอ่ะแต่ละคนอ่ะเออ เก็บเงินไว้ใช้ชีวิตเถอะเอาเงินไว้คนเป็นใช้อาจารย์เห็นบางคนบอกทําชาปนากิจไว้เอาไว้ทําศพตอนตายแหมมันยังมีอัตราตัวตนยังมีกิเลสตัณหาแม้กระทั่งตายไปแล้วยังหวงว่าศพจะไม่มีคนทําแสนหนึ่งนะ่เอาไปทํางานศพนะให้เอาไว้ทางานศพจัดอย่างนี้อย่างนั้นนะแหมยังมีอัตราตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองตายไปแล้วไม่ได้เห็นยังจะมานั่งะวงแสนหนึ่งนะเก็บไว้ให้ลูกหลานมันใช้เถอะเอามาเป็นภาระ บริจาคออนไลน์ก็ได้เราเข้าไปบนออนไลน์ก็ได ouais, ้พ right? ิมพ์ว่าบริจาคร่างกายเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์อยู่หรือมั้งไปลงทะเบียนตัวนั้นก็ได้อ่ะหรือไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้โรงพยาบาลจุฬาสภาการชาติไทยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆอ่ะเขาจะมีรับบริจาคศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่มีการสอนคณะแพทย์อ่ะคณะแพทยศาสตร์อ่ะเขาจะมีรับบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เขาเรียนอย่างหลวงพ่อคูณน่ะหลวงพ่อคูณถ้าก็ให้เอาร่างกายถ้าไปไปอะไรนะ ไปบริจาคอะนะไปทำเนี่ยพวกลูกศิษย์ลูกหามันจะไม่ยอมอ่ะตอนแรกอะเถียงกันจะไม่ยอมเอาจะเอาศพท่านมาหากินต่อด้วยความเร็วซามต่ําช้าของคนเนี่ยมันสุดยอดคิดเห็นยังไงกับการที่วัดทําศพหมาแมวการทําศพหมาแมวมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอืมแต่จริงๆมันไม่ใช่กิจของพระไงบังทีพระไม่ควมายุ่งก่ยับเรื่องพวกนี้ไงพอเวลาเห็นว่าเป็นไรายได้ก็เลยมาทําอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ